ในช่วงกลางดึกของวันหนึ่งเนี่ยท่ามกลางบนท้องฟ้าที่มีแสงดาวเยอะแยะมากมาย อากาศในช่วงนี้เนี่ยกำลังเย็นมาก มันเป็นเวลาที่ชาวบ้านเนี่ยกำลังพากันนอนหลับไหลอย่างสบายเลย เนื่องจากชาวบ้านเนี่ยเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน นั่นก็คือทำไร่ไถนามาตลอดทั้งวันละ แต่ในวันนี้เนี่ยปรากฏว่ามีม้าตัวหนึ่งเนี่ยถูกควบคุมมาด้วยชายฉกรรจ์อาจจะมีร่างกายสูงใหญ่บึกบึน ซึ่งกำลังเนี่ยวิ่งมาอย่างช้าๆกระเดิบกระเดิบแปะเปาะแปะเปาะมาจากชายป่าด้านหลังของหมู่บ้าน ซึ่งจุดหมายปลายทางของผู้ชายคนนี้เนี่ยคือต้นตาลสามต้นที่อยู่ภายในหมู่บ้าน ชายฉกรรจ์ที่นั่งอยู่บนหลังม้าเนี่ยเขาผู้นี้เนี่ย นะไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือเสือดำนี่เอง และครั้งนี้ก็เช่นเคยเนี่ยเสือดำเนี่ยกลับมาเยี่ยมครอบครัวของตัวเอง จุดประสงค์ของเสือดำเนี่ยที่เดินทางมาภายในวันนี้ เขาเนี่ยต้องการเอาเงิน เอาเงินทองต่างๆ สิ่งของต่างๆเนี่ยมาให้พ่อแม่ของเขาเนี่ยเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่ว่าเสือดำเนี่ยต้องแอบย่องๆเข้ามาตอนดึกๆดื่นๆ เพราะเสือดำเนี่ยเขาเป็นขุนโจรที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเอ่ยจังหวัดกาญจนบุรี ตลอดไปถึงจังหวัดนครปฐมเสือดำเนี่ยเดินสายปล้นหมดเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยตำรวจต้องการตัวเสือดำมาก ไม่ว่าจะเป็นตำรวจกองปราบพิเศษ พยายามติดตามไล่ล่าตัวเสือดำแต่ว่าเนี่ยไม่สามารถจับตัวเสือดำและลูกน้องได้ ชุมโจรเสือดำเนี่ยถือว่าเป็นดงโจรที่ใหญ่มาก ไม่แพ้ชุมโจรใดๆในจังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อเสียงของเสือดำในเวลานั้นเนี่ยเป็นที่หวาดกลัวของบรรดาพ่อค้าแม่ขาย ในจังหวะที่ม้าของเสือดำเนี่ยกำลังค่อยๆก้าวเข้ามาในเขตของบ้าน เสือดำเนี่ยคิดในใจว่าโอ้โห เมื่อพ่อของเขาเนี่ยได้เห็นหน้าเสือดำพ่อเขาเนี่ยต้องดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่นาน ชุมโจรของเสือดำเนี่ยได้ปะทะกับกองปราบพิเศษของตำรวจ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสาดกระสุนใส่กันแบบไม่ยั้ง ตำรวจกองปราบพิเศษเนี่ยต้องสังเวยชีวิตไปถึงสิบนายด้วยกัน ส่วนฝ่ายของเสือดำเนี่ยก็ต้องมีการสูญเสียลูกน้องไปอย่างน้อยห้าชีวิต ยิ่งการปะทะกันเนี่ยมันยืดเยื้อออกไปหลายๆวัน ฝ่ายของเสือดำเนี่ยได้เปรียบ เนื่องจากฝ่ายของเสือดำเนี่ยชำนาญภูมิประเทศต่างๆในการเดินป่า ในขณะที่เสือดำเนี่ยกำลังขี่ม้าผ่านสวนผลไม้ของพ่อตัวเอง เขาก็ตะโกนเรียกคนภายในบ้าน ให้รับรู้ทันทีว่าเนี่ยเขามาถึงบ้านแล้ว พ่อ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 ดำกลับมาหาพ่อแล้วพ่อ เขาตะโกนแบบนี้อยู่หลายครั้งด้วยกัน แต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบกลับแม้แต่คนเดียว เมื่อเสือดำเนี่ยมองเข้าไปภายในตัวบ้าน มันมืดมิด มันมืดมาก ปราศจากแสงไฟ ซึ่งปกติเนี่ยเรียกแค่ครั้งสองครั้งคนภายในบ้านก็จะรู้ตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้องสาวของเสือดำพี่สาวแล้วก็พี่เขย รวมทั้งลูกจ้างที่พ่อเนี่ยจ้างมาไว้ทำนาประมาณ สองสาม คน แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่มีการปรากฏตัวเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เสือดำเนี่ยประหลาดใจเป็นอย่างมาก ตังเงิดตังเงิดยังไงก็ไม่รู้นะ เขาเนี่ยก็คิดในใจว่าเฮ้ย ตำรวจเนี่ยจะมาดักรอเล่นงานเราหรือเปล่า ด้วยความสงสัยของเสือดำเนี่ยก็เริ่มมีการระวังตัวมากขึ้น เขาเนี่ยค่อยๆก้าวลงมาจากหลังม้าแล้วจูงม้าเนี่ยไปผูกไว้กับต้นมะม่วงจังหวะนั้นเองเนี่ยเสือดำค่อยๆขยับปืนพกเขาเนี่ยใช้มือขวาเนี่ยค่อยๆกำปืนออกมาอย่างนั้นเลยขณะที่เสือดำเนี่ยก้าวขึ้นบันไดเขาเนี่ยก็พยายามเรียกคนภายในบ้านอีกหนึ่งครั้งแต่ปรากฏว่าไม่มีใครเนี่ยขานตอบกลับมา ภายในบ้านเนี่ยเงียบมาก เมื่อเสือดำเนี่ยก้าวขึ้นมาถึงตัวบ้านเขาเนี่ยยืนตะลึง ยืนตะลึงกับสิ่งที่เห็นต่อหน้าต่อตาโอ้โหภาพที่เห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันทำให้เสือดำเนี่ยต้องเจ็บปวดทรมานใจสุดๆทรมานใจมากปรากฏว่ามีร่างของชายสามคนเนี่ยนอนอยู่บนพื้นบ้านบางคนเนี่ยก็นอนหงายท้องบางคนเนี่ยก็นอนหงายหลังข้างตัวของชายสามคนเนี่ยมีดาบตกอยู่ใกล้ๆเมื่อเขาเนี่ยมองไปภายในห้องนอนมีผู้หญิงนอนอยู่บนพื้น ข้าวของภายในบ้านเนี่ยปรากฏว่าถูกรื้อค้นกระจัดกระจายไปหมดเลย ว่าแต่ใครกันแน่เนี่ยมันบังอาจกล้ามาปล้นบ้านของเสือดำ เสือดำเนี่ยตะโกนเรียกพ่อพ่อพ่อแบบไม่ยอมหยุดพ่อพ่อพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนเสือดำเนี่ยก็ร้องโอดโอยตะโกนเรียกพ่อกลัวว่าพ่อจะเสียชีวิต ทันใดนั้นเองเนี่ยเสือดำก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดโอดโอยดังออกมาจากข้างโอ่งน้ำที่อยู่นอกบ้าน เขาเนี่ยรีบวิ่งไปตามเสียงนั้นโอ้โหปรากฏว่าเสือดำเนี่ยพบชายชราที่ถูกตีด้วยของแข็ง ร่างกายถูกฟันอย่างยับเยินซึ่งกำลังนอนจมกองเลือดปรากฏว่าเมื่อเสือดำเนี่ยเห็นปุ๊บ เสือดำเนี่ยรีบทรุดตัวลงแล้วก็ประคองศีรษะผู้เป็นพ่อขึ้นมา เลือดนี่ก็ไหลออกมาติงลิงติงลิงออกมาจากบาดแผลตามร่างกาย ลุงดวงเนี่ยพูดด้วยเสียงแผ่วเบาต่อหน้าลูกชายว่ากูเนี่ยเห็นตำรวจประกาศบอกว่าเองอะตายแล้ว เสือดำเนี่ยตอบกลับแบบเสียงสะอึกสะอื้นพ่อเนี่ยดำเองดำเนี่ยยังไม่ตาย พ่อบอกมาสิไอ้เวรพวกไหนเนี่ย มันกล้ามาปล้นพ่อ ชายชราอยู่ในสภาพแบบไม่ไหวแล้วร่างกายเนี่ยเริ่มจะไปเต็มทีแล้วเพราะความเจ็บปวดทรมานจากพิษบาดแผล ลุงดวงเนี่ยเหน็บแขนลูกชายของแกไว้แน่นก่อนจะเอ่ยประโยคสุดท้ายขึ้นมาว่า ไอเสือมิ่งมันมาปล้นพ่อลูก ทันใดนั้นเองเนี่ยลุงดวงเนี่ยก็สิ้นใจตายไปวินาทีนี้เองเนี่ยน้ำตาของเสือร้ายเนี่ยหลั่งไหลออกมาแบบท่วมใบหน้าใบหน้าของเสือดำเนี่ยเต็มด้วยความโกรธความแค้นไอ้มิ่งไม่เพื่อนทรยศ มึงคิดว่าตำรวจเนี่ยยิงกูตายแล้วหรือ มึงกล้ามาปล้นบ้านพ่อกู กูอะนะเห็นมึงเป็นเพื่อนรักกูเคารพในฝีมือของมึงกูอะรักและก็ซื่อสัตย์กับมึงมาตลอด กูเนี่ยเคยช่วยเหลือมึงให้รอดจากฝีมือของตำรวจ แต่คราวนี้เนี่ย มึงมาปล้นบ้านพ่อกูแถมยังฆ่าพ่อกูอีกไอ้บรรลัยซับ ไม่ว่ามึงจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่กูเนี่ยอาจจะตามไปฆ่ามึงเพื่อล้างแค้นแทนพ่อกูให้ได้ เสือดำเนี่ยก็ลุกพรวดขึ้นมาจากพื้นความโกรธแค้นของเสือดำเนี่ยยิ่งเพิ่มคูณทวีไปอีกนะเมื่อเขาเนี่ยเห็นลำดวนซึ่งเป็นพี่สาวร่วมสายเลือดนอนตายอย่างอนาถต่อหน้าต่อตา มีดาบหนึ่งเล่มเสียบอยู่ตรงกลางอกของลำดวน เรียกได้ว่าพวกโจรเนี่ยมันไร้ความปราณี นอกจากนี้บริเวณนอกชานบ้าน ยังพบศพของนายเคลิมซึ่งเป็นพี่เขย นอนตายเนี่ยเลือดท่วมตัวไปหมดเลย บริเวณหน้าอกมีรอยกระสุนปืนหลายนัดด้วยกัน ประมาณสิบนัด ส่วนลูกจ้างของลุงดวงอีกสามคนเนี่ยที่จ้างมาทำไร่ไถนา สภาพศพเนี่ยก็ไม่ต่างจากพี่เขย ทุกคนเนี่ยนอนตายจมกองเลือดอย่างอนาถา ต่อมาเนี่ยเสือดำเนี่ยก็พยายามเรียกคนชื่อเดือน เดือนเดือนเดือน เดือนอยู่ไม่เดือน คนชื่อเดือนเนี่ยเป็นน้องสาวร่วมสายเลือดของเขาอีกคนหนึ่งเสือดำเนี่ยเข้าใจว่าอีเดือนเนี่ยเธอเนี่ยหนีรอดไปได้ เพราะภายในบริเวณบ้านเนี่ยไม่มีร่างของอีนางเดือน ในตอนนี้เนี่ยเสือดำเนี่ยรู้แล้วว่าไอ้มิ่งเนี่ยกับลูกน้องของมันต้องฉุดน้องสาวของเสือดำไปด้วยแน่นอน ซึ่งมันเนี่ยหมายความว่าเดือนน้องสาวของเสือดำเนี่ยต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างภายในชีวิต เพื่อเป็นเครื่องบำเรอความกระเหินกระหายของไอ้เสือมิ่ง และพรรคพวกของมัน ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นมันทำให้เสือดำเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นและโมโหเป็นอย่างมาก